เอ็กเพรสเอ็กเพรสเลย เอ็กเพรสเลย
ร้อนร้อนอยู่เลย นี่นะ
พี่ครับพี่ครับเอาตรงนี้เลยครับเอาตรงนี้เลยครับถ่ายรูปทีเดียว ตู่ตู่ นี่เลย ถ่ายรูปทีเดียวเลยครับเอาเลยครับเชิญเลยครับ
นี่นะ
ผมกันเนี่ย
นี่นะครับ
ขออนุญาตครับยืนทั้งหมดเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อน
พี่น้องไปเลยครับไปเลยครับ
มา
มามาพี่เลี้ยง
อ่ะ
พี่เลี้ยงอยู่ไหนพี่เลี้ยง
เรียนอยู่ในกล้องไปหลังไหมครับพี่ครับ
มามามาอ่ะ
พี่ครับไปหลังหน่อยครับพี่
พี่น้อง
เอาตามนี้เลยนะพี่อ่าง
ครับครับ
เลยนะ
ใช่ใช่ครับท่านครับ
จะเห็นไหมจะเห็นไหม สว่างพอไหม
มองนะครับหนึ่งสองสามครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พูดด้วย
งั้นก็พรุ่งนี้ไปอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ไปเที่ยวเซ็นทรัลอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 มาค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะ
ค่ะ
ได้โอเค
โอเคค่ะเดี๋ยว อยากให้อยากให้กลุ่มรักเขากระบี่รายงานหน่อยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ่าอ่านอ่านหน่อยครับอ่าน
อ่านหน่อยค่ะ
คือ คำสั่งฉบับนี้นะครับเป็นคำสั่งที่กลุ่มรักเขากระบี่นะครับก็ได้เรียกร้องมานะครับซึ่งจริงๆก็เป็นคำสั่งเนื่องจากรัฐบาลก่อน โดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือว่าเราอยากให้การจัดการทรัพยากรในประเทศนี้ครับได้ใช้ข้อเท็จจริงนะครับในการพิจารณาว่าเราจะจัดการกับทรัพยากรอย่างไร ฉะนั้นเราก็เลยขอให้รัฐบาลได้ตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งครับแต่เป็นกรรมการทำหน้าที่ศึกษาข้อเท็จจริงครับ แล้วเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏแล้วเนี่ยค่อยไปตัดสินว่า กระบี่สี่อำเภอจะเป็นอย่างไรนั่นหมายถึงว่าถ้าศึกษาแล้ว กระบี่เป็นแหล่งน้ำและเป็นแหล่งโบราณตามพรบแร่นะครับมาตราสิบเจ็ดเนี่ยก็ขอให้ถอดจากแผนแม่บทแร่ซึ่งจะทำให้ ภูเขาของกระบี่นะครับก็ปลอดภัยอย่างถาวรดังนั้นโดยจุดยืนของกระบี่เราเองนะครับก็คือ เราจะขอใช้งานศึกษาชิ้นนี้ครับในการที่จะรักษาแล้วก็งาน ศึกษาชิ้นนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการออกแบบนะครับกระบวนการจัดการภูเขาของกระบี่ต่อในฐานะที่เป็นแหล่งน้ำแล้วก็แหล่งโบราณแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับซึ่ง ก็ ประธานกลุ่มนะครับ ก็น่าจะนำหนังสือตัวนี้นะครับก็ไปเก็บไว้
มีมีลายเซ็นไหมครับ
เป็นหนังสือที่สำคัญครับอ่า
มีนะครับลายเซ็นนะครับ
นี่ลายเซ็นครับ
โอเค
ท่านนายกรัฐมนตรีเนื่องจากว่าเป็น คำสั่งที่ครอบคลุมหลายกระทรวงครับตามพระราชบัญญัติแรกนะครับก็เลยเป็นเป็นคำสั่งที่สำคัญครับท่านนายกรัฐมนตรีได้ลงนาม
ครับของผมก็ในตัวแทน รวมพลคนรักเขากระบี่นะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวกระบี่ทั้งสี่อำเภอนะครับที่เสียสละเวลากำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์นะครับ ที่ ร่วมกันปกป้องทรัพยากรบ้านเกิดของเรานะครับ ถือว่า เราดีใจมาก วันหนึ่ง ลูกหลานเราก็จะภาคภูมิใจที่เรามาตากแดดอยู่ที่หน้าทำเนียบนะครับ แล้วก็ขอประกาศยกเลิกการชุมนุมวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ลานปูดำจังหวัดกระบี่ด้วยครับ
ใครลง
ครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณพี่ๆราชการนะครับ ขอบคุณทุกหน่วยงาน ขอบคุณพี่ๆตำรวจ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างแท้จริงนะครับ พวกเรารอวันนี้มานานนะครับ หลังจากนี้นะครับ พวกเรายังมีงานต่อที่จะไปทำการศึกษาภูเขากระบี่ และเราสัญญาว่าเราจะรักษาภูเขากระบี่และสิ่งแวดล้อมของกระบี่ไว้ให้ดีที่สุดครับ
ค่ะ
ขอบคุณท่านรองปลัดมากครับขอบคุณพี่อ่างมากๆครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
มากๆครับ
โอเคค่ะ
กลับกระบี่เลยป่ะครับเนี่ย
นี่ค่ะ อ่านี่คือบรรยากาศนะคะที่พี่น้องได้รับหนังสือ รายชื่อลายมือชื่อนะคะของนายกที่เซ็นแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาภูเขากระบี่นะคะหลังจากนี้ค่ะจะเป็นการพิสูจน์ว่าพื้นที่จังหวัดกระบี่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการทำแร่หรือไม่นะคะด้วยศักยภาพที่กระบี่มีไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำซับซึมเป็นแหล่งภูเขาที่มีโบราณสถานและโบราณวัตถุเต็มไปเต็มเต็มไปทั้งหมดพื้นที่นะคะการศึกษาเหล่านี้เนี่ยเราไม่ได้ตั้งบนพื้นฐานว่าศึกษาแล้วจะ ให้ยกเลิกไปทั้งหมดแต่ประเด็นคือศึกษาเพื่อให้รู้ว่าพื้นที่จังหวัดกระบี่เนี่ยมันมีทรัพยากรที่มันเหมาะสมต่อการพัฒนาไปในทิศทางไหนแล้วประเด็นคือทุกคนจะได้ร่วมกันออกแบบการพัฒนาพื้นที่ภูเขาร่วมกัน อย่างยั่งยืนจริงๆค่ะนี่คือบรรยากาศนะคะหน้าทำเนียบรัฐบาลกับการปักหลัก อยู่ ที่หน้าทำเนียบ เป็นเวลาสองวันนะคะ สองวันเต็มๆค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการ ติดตาม ภารกิจการปกป้องภูเขากระบี่ของพี่น้องสี่อำเภอของจังหวัดกระบี่นะคะ นี่คือภารกิจที่ทุกคนมีความตั้งใจ และมีความมุ่งมั่นว่าอยากจะช่วยกันเก็บทรัพยากร ที่ล้ำค่านี้นะคะไว้ให้ลูกหลานตัวเองค่ะ
ตากล้องตากล้องครับ พี่อาพี่อา
ยังไงเอ่ย
ขออนุญาต
อ่า
รูปนี้เนี่ยพี่อา
ค่ะ
เนี่ยช่วยพวกผมมาหลายปีครับขอบคุณมากมากนะครับขอบคุณมากมาก
ค่ะ ขอบคุณพี่อ่างมากเลยค่ะ
ไม่เกินครับแต่ห้ามเอาไปอาบ นี่ นะครับ ภาพนี้เป็นภาพ จากถ้ำเทวดานะครับถ้ำที่ยาวที่สุดของกระบี่นะครับยาวสองกิโล
ค่ะ โอเคค่ะ
ที่สวยด้วยครับ
ค่ะ
อาจจะอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยเพราะว่าใช้มาหลายครั้ง
ไม่ได้วาดค่ะ
เป็นภาพถ่ายจากภาพ
โอเคนะคะ ค่ะ นี่คือบรรยากาศแห่งความ ปลื้มปิติยินดีดีใจนะคะของพี่น้องกระบี่ที่ได้ อดทนทั้งตากแดดตากฝนค่ะก็เพื่อที่จะปกป้องภูเขากระบี่นะคะเอาไว้ ได้ออกแบบการใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างยั่งยืนจริงๆนะคะ ค่ะหลังจากนี้ทุกภาคส่วนในจังหวัดกระบี่เองนะคะต้องมาร่วมกันออกแบบการพัฒนาภูเขากระบี่ค่ะ ความร่วมมือเนี่ยจะนำไปสู่ความ ลดความขัดแย้งต่างๆนะคะเรา มาร่วมกันพิจารณาออกแบบการพัฒนาบนหลักการของ งานวิชาการแล้วก็ข้อมูลที่เท็จจริงนะคะก่อนที่เราจะออกแบบพัฒนาภูเขาเนี่ยให้ให้นำไปสู่ความยั่งยืนหรือนำไปสู่ความหายนะใดๆนะคะ ค่ะนี่ยังเป็นภาพบรรยากาศในการแบบมอบของมอบภาพถ้ำที่ระลึกนะคะให้กับผู้ที่ช่วยเบื้องหลังเรานะคะ
ภาพนี้เป็นภาพจากถ้ำคลังนะครับถ้ำคลังอยู่อำเภออ่าวลึกเป็นหนึ่งในหนึ่งในสามถ้ำที่สุดยอดของของของเอเชียที่นักท่องเที่ยวยกให้เป็นถ้ำที่ดีที่สุดนะครับถ้ำคลังที่สวย
ขอบคุณพี่มากนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค ขอ จบการ ไลฟ์สด คุณประภาชนกคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากเลยค่ะในที่สุดเราก็ทำมันสำเร็จแล้วนะคะขอบคุณกำลังใจจากทางบ้านด้วยนะคะขอบคุณทุกๆอย่างทั้งแรงสนับสนุนนะคะขอบคุณ
ค่ะ ค่ะหลังจาก ขอบคุณค่ะนี่ก็คือคนอีกคนนึงนะคะที่รู้สึกรักในภูเขานะคะก็ลุกขึ้นมาสู้ทั้งๆที่แบบจะสู้ไม่ไหวแล้วแต่ก็ยังไม่ลดความพยายามค่ะ ค่ะเดี๋ยวกำลังหาเป้าหมายค่ะ รู้สึกดีใจไหมคะ
ดีใจครับผม
ค่ะ
เออเราทำงานมาตั้งนานแล้ววันนี้ดีใจมากเลย
ดีใจมากๆค่ะ
เราไม่พอเลยนะครับ
ค่ะ
เราฝากไปถึงสสกระบี่ด้วยนะครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ที่คุณ take care เราอย่างดีเลยให้มานอนตากแดดตากฝนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะดีค่ะคือความรู้สึกนะคะไอ้น้องรู้สึกอะไรอีกบ้างคะ มีความรู้สึกอีกบ้างไหม
ตอนนี้หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งนะครับ เราจะนำเอาความดีใจเนี่ยนะครับไปฝากคนกระบี่นะครับอย่างสัญญาเราจะดูแลภูเขากระบี่ให้ดีว่า
ค่ะ
อยู่เหนือความขัดแย้งต่างๆ
ค่ะ
ครับ
ทุกอย่างจะอยู่เหนือความขัดแย้งค่ะเรามาร่วมมือกันค่ะเพราะผู้เพราะภูเขาก็คือสมบัติของพวกเราทุกคนนะคะ ค่ะ
ไปฮิตไปตุ๊กแกบนแล้ว
ป้าหิตป้าหิตป้าหิตดีใจไหมคะ
ดีใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ดีใจที่เราได้ เอาภูเขาของเรากลับมาค่ะ
เฮ้ยค่ะปลายพญาจะต้องไม่มีการระเบิดภูเขาถูกไหมค่ะ
เผื่อบางที เราตายไปแต่ลูกหลานของเราเติบโตมาจะได้รับอากาศบริสุทธิ์
อืม ค่ะป้าหยีนี่คือคนหลักในพื้นที่ปลายพญานะคะที่ลุกขึ้นมาบอกว่าฉันไม่เอาลงโม่ค่ะอ่าค่ะปลายพญา ค่ะนี่คือกำลังหลักสำคัญเลยค่ะโอเค ดีใจนะคะดีใจมากๆนะป้าค่ะค่ะ ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากๆเลยครับดีใจมากๆเลยครับ
ค่ะ อ่า
และก็ ภูมิใจ
ภูมิใจ
ขอบคุณ กลุ่ม รักเขากระบี่ทุกท่าน
ค่ะ
ที่อุตส่าห์มาตากฝนตากฟ้าตากแดดตากลม
ค่ะ
ร้อนยุงกัดด้วยนะครับ ภูมิใจนะครับภูมิใจมากๆ
ค่ะโอเคค่ะทุกคนอยู่บนภาคคนความภาคภูมิใจนะคะหลังจากนี้เนี่ย การออกแบบการพัฒนาภูเขากระบี่เนี่ยจะถูกออกแบบอยู่บนหลักการวิชาการและข้อมูลข้อเท็จจริงที่มีทั้งหมดนะคะ ค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศ ความยินดีของพี่น้องทุกคนนะคะ นี่ค่ะภาพต่างๆที่เราเอามา โชว์ให้พี่น้องที่กรุงเทพดูนะคะความสวยงามของ ถ้ำกระบี่ของเรานะคะจะต้องได้ร่วมกันออกแบบการพัฒนาที่มันยั่งยืนกว่านี้นะคะไม่ใช่แค่การแบบเอาไประเบิดทำแร่ซึ่งได้ค่าสัมปทานค่าภาคหลวงซึ่งไม่เท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะงั้นก็ขอจบการ ไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวถ้า มีอะไรเราจะอัปเดตทางเพจอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม ภารกิจการปกป้องภูเขากระบี่ในครั้งนี้ของทุกคนมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ